กรณีของ NEX Point อะนะครับในประเด็นการเพิ่มทุน
ครับ
ครั้งมโหฬาร
อือฮึ
จากทุนจดทะเบียนเดิม สองพัน กว่าล้านใช่ไหม
อ่า สองพัน กว่าล้านบาท
ไปเป็นหมื่นกว่าล้าน
เป็นหมื่นกว่าล้าน
ก็เพิ่มขึ้นมาอีก แปดพัน กว่า
อ่า แปดพัน แปดพัน กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้นมานะครับ
ก็คือ แปดพัน กว่าล้านหุ้นแต่เขาพาบาท
อ่า พาบาทมันก็คิดเป็นประมาณ แปดพันแปดร้อย
ก็ก็ตรงก็ตรงตัวหนึ่งต่อหนึ่ง
กว่าล้าน อ่าตรงตัวหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอือฮึ
ใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้นะ
ครับ อือฮึ
ส่วนราคาขายเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเพราะเขามีอยู่กี่ส่วน
อ่า มีอยู่ สอง ส่วนหลักๆที่เป็นการเพิ่มทุนนะครับ คืออันแรกก็คือในส่วนของ พี พี นะฮะพี
อืม
พี เนี่ยก็ อ่า เจ็ดสิบห้า ล้านหุ้นในราคาที่ สองบาทห้าสิบห้า สตางค์
พี พี เจ็ดสิบห้าล้านหุ้น สองบาทห้าห้า
อ่า สองบาทห้าห้า มี option ให้ ก็คือมีแถม
อืม
warrant ให้
อ๋อเพราะมันเป็นราคาพรีเมียม
อ่า เป็นราคาพรีเมียมเลยแถม warrant ให้
โอเคอันนี้ พี พี
พี พี นะครับ แล้วก็อีกส่วนก็เป็น อาร์ โอ อาร์ โอ ก็แยกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน อ่า ครั้งแรกก็คืออัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
ราคา หนึ่ง บาท
หนึ่งต่อหนึ่งที่หนึ่งบาท
หนึ่ง บาท
อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรก
แล้วกี่หุ้นล่ะ
ก็
หรือยังไม่ได้กำหนด
ที่เหลือ ยังไม่ได้กำหนด เพราะว่ามันมีสองรอบ
อ๋อโอเค
อ่ะ ยังไม่ได้กำหนดออกมาเป็นชัดเจนว่ารอบแรกเท่าไหร่ รอบสองเท่าไหร่
หนึ่งต่อหนึ่งนะ
หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง
ที่หนึ่งบาท
ครับ
และครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า ก็คือหนึ่งหุ้นเดิมได้
อืม
หนึ่งจุดห้า หุ้นเพิ่มทุน อันนี้ครั้งที่สองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ อ่า การจัดสรรในแง่ของ อ่า หุ้นเพิ่มทุนของ NEX นะฮะ ก็เป็นสองส่วนหลักๆนั่นเองนะครับ
โอเคอันนี้คือโครงสร้างการเพิ่มทุนครั้งมโหฬาร
อือฮึ
ของ NEX Point
ครับ
ที่ก็มีการตั้งคำถามว่า ในส่วนของการเพิ่มทุนตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
ถ้าแบ่งเป็นสองมิติ
ครับ
หนึ่ง
อือฮึ
คือ desperate มากๆแล้วหมายความว่า
อือฮึ อือฮึ
มันจำเป็นอย่างยิ่งยวดไม่เพิ่มทุน
ครับ
ตายแน่
อ่า <laughs> ไม่เพิ่มตายแน่
อันนี้มิติที่หนึ่ง
ครับ
หรือกำลังจะบ่งบอกกำลังจะสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีออเดอร์ใหญ่หรือจะมีการ
อืม
book ยอดขายครั้งใหญ่
อ่า
เกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้ฉะนั้น
อือฮึ
dilution effect ที่เกิดขึ้น สี่ห้า เท่าตัวตรงนี้
ครับ
no worries
อืม อืม อืม
เดี๋ยวมีรายได้มีกำไรก้อนใหญ่เข้ามา
อือฮึ
มาชดเชย dilution effect ตรงนี้
อ่า
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นหนึ่งหรือสอง
อ่า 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 หนีตายหรือไปต่อ <laughs> ได้ไหม ได้ไหมครับดีเออ
ใช่ไหมเอาถูกต้องเลยขอบพระคุณฮะหนีตายหรือไปต่อ
เออ เออ เออครับ
นะ ก็มีหลายข้อสรุปมีหลายมุมมองว่ากันไปทีนี้เราก็ได้มีการสอบถามไปยังหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ของ NEX Point นะฮะ ซึ่งถ้าปรากฏตามบัญชีผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะเป็นบริษัทย่อยของพลังงานบริสุทธิ์ก็คือ EA
ครับ
งั้นสอบถาม EA ไป
อือฮึ
เนื่องจากว่าเพิ่มทุนก้อนใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของ
ครับ
อาร์ โอ
อ่า ใช่ อาร์โอ
คือวันนี้ยังไม่ชัดว่า พี พี จะจัดสรรให้ใคร
อ่า จะจัด
ถูกไหม
ใช่ ใช่
นะแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ อาร์ โอ อาร์ โอ เนี่ยหนักๆหน่อย
ครับ อืม อืมอืม
อาร์โอ คือการให้ผู้ถือหุ้นเดิมทำการเพิ่มทุนฉะนั้นเราจึงไปถามผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง เอ่อซึ่งผู้บริหารคือคุณอมรทรัพย์ทวีกุล คอมเมนต์เรื่องนี้อย่างไร พร้อมไหม EA พร้อมไหม
อ่า
จะ
ครับ
inject เงินจะอัดฉีดเงินเข้ามาเพิ่มเติมในตัวของ NEX
อ่าคุณอมรบอกว่า EA พร้อมนะฮะ
อืม
พร้อมที่จะมีการใส่เงินเพิ่มทุนไปใน NEX นะครับตามกำหนดก็คืออัตราส่วนรอบแรกนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณอมรบอกว่าประเมินเบื้องต้นเนี่ยจะใช้เงินลงทุนทั้งหมดประมาณสักที่ใส่เข้าไปนะฮะ สองพัน ล้านบาทในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะอันนี้ในก้อนแรกนะก็เพิ่มทุนในครั้งที่หนึ่งเนี่ย EA ในฐานะที่ถือหุ้นใหญ่อยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะพร้อมที่จะใส่เงินเพิ่มทุนไป
อืม
สองพัน ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันนะฮะทางคุณอมรก็บอกว่าพอใส่เข้าไปปุ๊บแน่นอนก็จะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวของ NEX เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งไอ้ส่วนตรงนี้นะฮะว่าพอมีสภาพคล่องมากขึ้นเนี่ยก็ส่วนที่จะกลับมาเพราะเงื่อนไขของการเพิ่มทุนในครั้งนี้หนึ่งในนั้นคือการใช้หนี้
อืม
นำไปชำระหนี้ซึ่งคุณอมรบอกว่าหลังเพิ่มทุนครบหมดแล้วเนี่ย EA นะฮะจะได้รับการชำระหนี้จาก NEX กลับเข้ามา สี่พัน
อืม
ถึง ห้าพัน ล้านบาท
โอเค เอ่อ long story short
ครับ
EA พร้อมจะอัดฉีดเงินเข้าไปผ่านการซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ
ครับ
เพื่อให้ NEX นั้นมีทุนเพิ่มขึ้น
อ่า
ซึ่งเมื่อมีสภาพคล่อง
ครับ
มากขึ้นแล้วเนี่ย คือหลังจากจบกระบวนการเพิ่มทุนทั้งหมด
อืม อืม
NEX จะมีเงินเข้ามาอีกประมาณ แปดถึงเก้าพัน ล้านบาทถูกไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ NEX สามารถที่จะนำ
อืม
เอาเงินที่ได้รับมาเพิ่มเติม
ครับ
มาทำการชำระคืนหนี้
อืม
ให้กับ EA
อ่า
ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาท
อ่าใช่ครับ
โอเคนะ
อ่าอ่า
รีแคปอีกสักครั้ง
อ่าฮะ
EA จะอัดฉีดเงินลงมาที่ NEX
อืม
เพื่อให้ NEX สามารถนำเงินกลับมาจ่ายคืนหนี้ EA ได้
อ่าอ่าอ่าเออ
จำได้ไหมเมื่อวานที่เรามีการพูดคุยกัน
ครับ
ถึงเรื่องของบัญชีลูกหนี้คงค้างกับบัญชีเจ้าหนี้การค้าของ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 
อือฮึ
NEX Point อะนะครับ
ครับ
เอ่อว่าเอ๊ะดูในแง่ของจำนวนวัน
อืม
ของลูกหนี้คงค้างที่มันก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ล่าสุดตัวเลขเท่าไหร่นะ
อ่าที่เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมฮะ
เอาลูกหนี้การค้าก่อน
อ่าลูกหนี้การค้านะฮะจำนวนหนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
แล้วจำนวนวันล่ะ
จำนวนวันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่วัน
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันอันนี้รายงานตัวเลขณสิ้นไตรมาสหนึ่ง
อ่าอ่าครับ
นะ ควบคู่กันไปดูเปรียบเทียบในจำนวนวันของเจ้าหนี้การค้าคือ account payable days
ครับ
เอ่อณช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
สองร้อยแปดสิบเจ็ด วัน เราจึงเกิดการตั้งคำถามว่ามีเจ้าหนี้ที่ไหนเขาใจดีถึงขั้นให้ NEX เนี่ยเมื่อซื้อของแล้วติดหนี้ได้ถึง
อืม อืม ครับ
สองร้อยแปดสิบเจ็ด วัน
อืม
พ่อนี่มันเกือบจะครบปีอยู่แล้วนะ
เออ ปี เกือบ ๆ ปีอะ เออ
เอาละแม้ว่าจะมีเจ้าหนี้ที่ใจดีขนาดนี้จริงแต่เราก็ตั้งเป็นคำถามว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ อืม
ผู้มีส่วนได้เสียคือ stakeholder ของเจ้าหนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเจ้าหนี้เอ่อเขาเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ย
อา ครับ
ผู้ถือหุ้นเขาไม่เอาตายหรือ
อือ ๆ ๆ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราไปดูตัวเลขเจ้าหนี้การค้าจำนวนนะนะ
ครับ ครับ
มันก็มีอยู่สูงถึง เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้าน
อา เจ็ดพันสามร้อย
ใช่ไหมฮะแต่ติดเขาได้สองร้อยแปดสิบเจ็ดวันแบบนี้ผู้ถือหุ้นของฝั่งเจ้าหนี้เขาไม่เอาตายหรือ
เจ้าหนี้การค้า อืม <chuckles> เออ นั่นน่ะสิ นะครับ
นะฮะแต่วันนี้ก็ได้รับความกระจ่างนะฮะ
ครับ
คือยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ครับ
ว่าไอ้ เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ย
อือฮึ
นะฮะที่เป็นเจ้าหนี้การค้าของ NEX เนี่ยเป็นของ
ครับ
EA เท่าไหร่
อือ ๆ ๆครับ
นะแต่คุณอมรท่านก็บอกว่าถ้า
อือฮึ
NEX ระดมทุนมาได้ครบจบและตามแผน
อา ครับ
จะเอามาจ่ายคืนหนี้ให้ EA ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้าน
อืม <chuckles> สี่ถึงห้าพัน ล้านเออ
อ่าไม่แน่ใจว่า
ๆ
สี่ถึงห้าพัน นี่คือทั้งจำนวนหรือเปล่า
อา ๆ
แล้ว NEX ยังมีเจ้าหนี้รายอื่นอีกหรือไม่
อา ๆ ๆ ๆใช่ๆ
อ่าหรือว่า สี่ถึงห้าพัน ตรงนี้
ครับ
อ่าเพื่อเป็นการเคลียร์ตัว Account Payable Day ของฝั่ง NEX และเคลียร์
อือ ๆ ๆ
Account Receivable Day ของฝั่ง
<chuckles>
EA
อา ๆ ๆ ใช่ ๆ
เพราะถ้ามันแตะสามร้อยหกสิบวันเมื่อไหร่พ่อเอ้ย
อือฮึ อืม นะ
ผู้สอบเขาก็ไม่ยอมแน่ๆล่ะ
อา ๆ ใช่ๆๆ
ถูกไหมมันก็ต้องมีการเขี่ย
ครับ
ตัวของ Account Receivable ลงในฝั่งของ EA
อืมๆ อ๋อ อ๋อ
เช่นกัน
อะฮะ
มันก็ต้องไปเคลียร์ไปเขี่ย Account Payable ของฝั่ง NEX ลงมา
อา ๆ ๆๆ
โอเคนะ
อา ๆ นะครับ
ก็โอเคเดี๋ยวเราต้องดูว่าหนี้ทั้งหมดที่ NEX มีต่อ
อืม
EA นั้นเท่าไหร่
โอ้ มัน นะ มัน มันมัน
แต่ด้วยแฟกต์ตรงนี้เองมันจึงนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ว่าหากงานนี้ไม่มีการอัดฉีดเงินเข้ามาจากฝั่งของ EA ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
อันนี้แฟร์ๆผู้ถือหุ้นอื่นที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมเขาก็ต้องใส่เงินถ้าอยากจะรักษาสัดส่วน
อือฮึ อา ใช่
ไม่อยากโดนไดลูท
ครับ
ก็ต้องเพิ่มทุน อาร์ โอ เข้ามาแต่
อา ๆ
EA เขาเป็นก้อนใหญ่
อือฮึ
ฉะนั้นคำถามคือว่าหากไม่มีเงินทุนจาก EA เข้ามาเพิ่มเติมแล้วสิ้น
อือฮึ ๆ ๆ ครับ
NEX จะไม่สามารถ
อือฮึ
ไปทำมาค้าขายหารายได้หากำไร สร้างกระแสเงินสดเข้ามาให้กับตัวเองได้เลยหรือ
อืม อืม ๆ เออ น่าคิดนะ
อ้าวก็บอกว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เจ้าหนี้คือ EA
อืม
EA เขาก็จะใส่ทุนมา
อา
เพื่อให้ NEX เอาไปใช้หนี้เขา
ๆ ครับ
แต่คำถามคือว่าแล้วถ้าไม่มีสมมุติล่ะสมมุติไม่มีเงิน inject เข้ามา
อือฮึ
จากฝั่งของ EA อะ
อืม
NEX ไม่สามารถทำการค้าขายเพื่อสร้างกระแสเงินสดเข้ามาในบริษัทแล้วเอาไปใช้หนี้ได้อย่างนั้นหรือ
อืม
หรือมันยังไม่ทันการ
ผมว่าได้ ไม่ทันการหรือเปล่า เพราะดูเขาบอกว่าอีก ห้าพัน กว่า กว่าคันนะ รถอะ รถ
อีก ห้าพัน กว่าคันที่อยู่ใน pipeline ที่จะมีการส่งมอบ
อา ๆใช่
อันนี้คือรถเมล์ไฟฟ้าถูกไหม
รถเมล์ไฟฟ้า ไม่ทันการหรือเปล่า
โอเคคือดูรอบแล้ว
อือฮึ
กว่าจะส่งมอบกว่าจะเก็บเงิน
โอ้โฮโอ้ๆ อาๆๆ
มันอาจจะไม่ทันการเลยต้องใช้วิธีนี้ไปพลางก่อน
อาแล้วมันก็สอดคล้องที่คุณมาพูดถึงว่า EA เขาก็ต้องตอบคำถามของเขาว่าถ้าเกิดปล่อยให้ตัวของตัว เอ พี ใช่ไหม ไอ้ตัวของที่การเก็บหนี้มันยาวเกินถึงหนึ่งปี
ครับ
EA จะมีปัญหาเอง
ครับ อ่าแน่นอน
ก็ต้องต้องต้องรีบจัดการเอาหนี้กลับมาก่อนเพื่อให้มันลดลงไปหรือเปล่า
อ่าแน่นอนเพราะแตะสามร้อยหกสิบวันเราเป็นเรื่องแน่
เออ เออๆๆใช่ นั่นน่ะสินะครับอือฮึ
อ่าโอเคอันนี้น่าจะพอเห็นภาพ
อาๆ
เอากันแฟร์ๆนะฮะทางคุณอมรรอง
ครับ
ซี อี โอ ของ EA ท่านก็ให้ข้อมูลมาก็ตรงไปตรงมา
อาๆ
ชัดเจน
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้เรากำลังพูดถึงวิธีการทำธุรกิจ
อืม
วิธีการดำเนินกิจการของ NEX ซึ่งวันนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ชัดเจนในระดับหนึ่งว่าเขาเอาชะตา ชีวิตของบริษัทเนี่ย
อือฮึ
ไปผูกไว้กับการส่งมอบ
อือฮึ
รถเมล์ไฟฟ้า
อืมอือๆ
นะจำนวน ห้าพัน กว่าคันที่บอกว่าอยู่ใน pipeline
อาๆใช่
แต่นี้มันก็มีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาว่าใน
ครับ
pipeline ห้าพัน กว่าคันถ้าตามข่าวเนี่ยก็คือจะเอาไปชดเชยพวกรถเมล์ เอ็น จี วี
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเอาไปเพิ่มเติมในส่วนของการให้บริการของขสมกต่างๆว่ากันไป
ครับ
แต่เอาเข้าจริงนะ
อือฮึ
เราก็ยังไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีการเปิดประมูล
อือฮึ
หรือมีการเปิดโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
อืออือๆๆ
จากตัวของขสมกที่ออกมาเป็นกิจจลักษณะเลย
อาๆๆใช่ๆ
ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีนะแต่อย่างที่ทราบกันดีว่าพอจะมีโครงการพวกนี้ไอ้ขั้นตอนกระบวนการมันก็ใช้เวลายาวนาน
อะฮะ อะฮะ อืม
คำถามคือไอ้ pipeline ห้าพัน กว่าคันที่บอกจะส่งมอบภายในปีนี้เนี่ย
อือฮึ
มันทำได้ทันจริงๆหรือ
อ๋อ
คือถ้าทันก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ อาๆใช่
ถูกไหมแต่วันนี้สำคัญมันต้องเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาพูดคุยกัน
ครับ อือฮึ
เพื่อให้เกิดความกระจ่างต่อ ผู้ลงทุน
อือๆๆๆๆ
นะ
ครับ
เมื่อสักครู่อย่างที่บอก
ครับ
เงินจะถูกอัดฉีดมาจาก EA
อะฮะ
เพื่อให้ NEX เอาไปจ่ายคืนนี้ EA
อาใช่ อะฮะนะครับ
โอเคนะ
ครับ
แต่คำถามไง
อือฮึ
ว่าถ้าไม่มีเงินของ
<chuckles>
EA สักอย่างเนี่ย
อือฮึ
แล้ว NEX จะไปสร้างกระแสเงินสดเข้ามาคืนหนี้ได้ไหม
อืม เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ภาพเนี่ยหรือข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้มันก็บ่งชี้ว่าไม่สามารถ
ครับ อะฮะ อะฮะๆๆอาเออนะครับ
ถูกไหม
นะฮะอย่าลืมนะฮะเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดณไตรมาสไตรมาสแรกอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท
แล้วทางนี้คุณอมรเองก็ได้ระบุนะครับว่า NEX ก็มีแผนที่จะ ต้องไปเรียกชำระคืนหนี้นะฮะก็คือเรียกเก็บหนี้จากบรรดาลูกหนี้
อือฮึ ครับ
เพราะไม่ใช่ขา เอ พี อย่างเดียวเขาก็มี เอ อาร์
อาใช่ๆ
นะแต่ เออาร์ นี่ผมเข้าใจว่าจะน้อยกว่า เอ พี หรือเปล่า
ก็เนี่ยฮะห้าพันกว่าล้านไง
เอ อาร์ มีอยู่ ห้าพัน กว่า เอพี
อ่า
มีอยู่ เจ็ดพัน กว่า
ใช่ครับ
นะก็คือ NEX ต้องไปตามเก็บ ห้าพัน กว่านี้มา
อือฮึ
แล้วก็รอเงินเพิ่มทุน
อ่า
แล้วก็ไปเคลียร์หนี้กับ EA และอาจจะมีเจ้าหนี้รายอื่น
อ่าใช่ ใช่ใช่นะครับอืมนะฮะ
ๆยังไงดีล่ะเนี่ย
<chuckles> เออนะ
คือหนึ่ง
ครับ
วันนี้บอกเลยนะ
อือฮึ
อันนี้ว่ากันตามตรงด้วยความเคารพ
ครับ
อย่าโกรธกัน
อือฮึ
ผมว่าวันนี้ถ้า NEX ไม่มี EA สักอย่างเนี่ย
อือฮึ
เละเทะเลยนะ
อืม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 
ผมว่ายังมันยังพอมีความเอ่อเชื่อมั่นอยู่ในตัวของ NEX บ้าง
ครับ
เนื่องจากมีกลุ่ม EA เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่า
อันนี้ถือว่าได้เครดิต
อ่าฮะได้เครดิตตัว EA
ความน่าเชื่อถือจากฝั่งของ EA
อ่า
บอกตามตรงเพราะนี่มันทำธุรกิจแบบ โอ้โห
<chuckles>
อยู่ต้องบอกว่าไงฮะ
ครับ อือฮึ
ไต่อยู่บนเส้นน่ะ
อ่าเออเออใช่ใช่
คือ
คือ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า right on the edge
อือฮึ
คือมันอยู่บนสันอยู่บนขอบ มันพร้อมจะตกลงไปทางไหนก็ได้นะ
อ่าเดินบนคมมีดอ่ะพูดง่ายๆ
เออ
<chuckles> เดินเดินบนคมมีด
หวาดเสียวนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติโครงการจัดซื้อจัดจ้างของขสมกสะดุดล่ะ แล้วทำยังไงทีเนี้ย
อืม เออ
แล้วที่เป็นหนี้ EA เขาอยู่หลายพันล้านเนี่ย
ครับ
แล้ว EA จะเคลียร์ เอ อาร์ ตัวเองได้ไหม
อืมนั่นน่ะสิ
อ่าแต่ผมว่าก็นี่ยังดีนะ
เออนะครับ
มี EA หนุนหลัง
อ๋อโอ้
ถ้าไม่มีนี่ผมว่าวันนี้หุ้น NEX นี่เละเทะเลยนะ
อืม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 นะครับโอ้แล้วก็น่าสนใจอย่าลืมนะครับว่าอันนี้ในส่วนของ EA นะก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูไอ้ที่เหลือแหละฮะจะเอาด้วยกับ EA หรือเปล่า
ครับ
หมายถึงว่าจะใส่เงินเพิ่มทุนในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยหุ้นละหนึ่งบาทเนี่ยด้วยหรือเปล่านะเพราะผมดูจากจากข้อมูลนี้น่าสนใจคุณว่าฮะเพราะนอกเหนือจาก EA ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผู้ถือหุ้นรองๆลงมาเนี่ยโอ้อันนี้รายชื่อเป็นบุคคลธรรมดาเกือบทั้งนั้นนะ
อืม
นะฮะอย่างอันดับสองเนี่ยคุณคณิตศรีวชิรประภาถือหุ้นอยู่ สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ด้วยไหม
อันนี้ก็คือส่วนตัวหลินเคอร์นัวเอง
อ่าใช่ สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม คือที่เป็นสถาบันเป็นบริษัทเนี่ย
ครับอือฮึ
มีแค่ EA ด้านบนใช่ไหม
อ่ามีแค่ EA ด้านบนใน สิบ อันดับเนี่ยมี EA ด้านบนแล้วก็จะมีอ่าอาจจะมี แอล จี ที Bank อ่านี่ที่เป็นอันนี้ก็ประมาณ
อ๋อ แอล จี ที นี่เป็น custodian
อ่าคาโซเดียนประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
อ่า Liechtenstein อันนี้ custodian
อ่าอ่านะครับอือฮึ
นะ เป็น private banking
อ่านะฮะ
เออ
อือฮึ
โอเคนะ
ครับ <chuckles>
<laughs> เรื่องราวของ NEX ถ้าไม่มี EA
อือฮึ
สักอย่างนี้ผมว่าเละเทะนะ
โอ้ดูไม่จืดดูไม่จืด
อ้าวก็เอาใจช่วยนะฮะให้ผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากตรงนี้ไปได้คือเข้าใจละมัน
ครับ
หลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนอะ
อ่า
ใช่ไหมมันก็จะไปมีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่อง
อืมอืมอืมใช่ใช่ครับ
นะฮะ ฉะนั้นการมี backup ที่ดีอย่าง EA ตรงนี้ก็อาจจะเป็นทางออกได้หนึ่งทางแต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดี
อือฮึ อือฮึ
นะผมว่ามันก็เข้าสู่ช่วงสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน
ครับ
นะฮะถ้าบริหารดีมันผ่านพ้นไปได้ก็จะเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะกับผู้ถือหุ้น
อือฮึ
ของทั้งสองบริษัท
อ่าใช่